กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ ก็เข้ามาอยู่ในเกมหนีออกจากคุกนะครับ มีหลายภาษาเลยนะครับ
วาวนี่ไม่เกี่ยวนะครับตัดใส่เอง
เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากดาวน์โหลด
<laughs> ไม่น่าตัดเสียงเลยเสียงทุเรศมาก
ไม่ใช่ลิงก์โหลดนะครับ ลิงก์ค้นหามี นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นอังกฤษ ไหมภาษาไทย เห็นไหมนี่ระบบเขาทำมาดีนะครับ มีเครดิตผู้ชนะแล้วก็เล่นนะครับ ปิดเสียง ปิดเสียง ชิบหายแล้วลิขสิทธิ์โอ้ไม่นะ คงไม่โดนใช่ไหมว้าย ขอตัดออกนะครับกลัวลิขสิทธิ์ อ่ะมาแล้วครับ นอกจากกลัวลิขสิทธิ์แล้ว ในเกมนี้นะครับกำลังมาแรงนะครับ มันอัปเดตมาใหม่นะครับทุกคนครับ อัปเดตมาใหม่ เสียงรบกวนอาจจะเข้านะครับ ทีวีเสียงดังไปหน่อย มันอัปเดตมาใหม่สำหรับภาค 2020 นะครับ แต่เล่นในมือถือไม่ได้นะ ถ้าแคสในคอมได้ผมก็จะทำนะ แต่ว่างบประมาณไม่มีนะครับ คอมมีแต่ว่า จะให้ไปซื้อเนี่ยแล้วหรือว่าจะให้ไล่ตามเว็บ แล้วก็ทำมันก็คงไม่ง่ายนะ ก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ก่อนนะครับ นี่เห็นไหมแปลอย่างดีเลย แม่ มันแชร์อะไรก็ดี กดเข้าไปเมนูได้ด้วยนะ แต่เรายังไม่กลับ กลับทำไมยังแชทไม่เสร็จเลย ไฟ ใช่ตะไบเหรอวะตะไบ ฮ่ามึงโค้งด้วยนะต่าง น่าจะขัดง่ายกว่านะครับ ดูเนี่ย ก็ลองกล้องเชียร์ เห็นไหมเนี่ยบอกนะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ มาผมไม่สังเกตไว้ ผมไม่สังเกตด้วยทุกคน ตรงนี้มันก็ สีฟ้านี่ว่ะ ก้อนเมฆก็อยู่ตรงนี้ ไม่รู้สิครับทุกคนครับขอโทษด้วยผมไม่เห็น อ่ะ ไป ขัดขึ้นหน้าดูบ้าง แอนิเมชันแล้วกูแสบหู อ่ะเปิดไม่ได้ยัง ตัดแค่โคนไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ลงใหม่ ลงใหม่ เชี่ยหูกู อ้า โอเคครับทุกคนอ้ายหูกูแตก ทุกคนอาจจะตัดเห็นนิดเดียวนะครับ แหมหูกูแตก มา ชื่อว่ารอเลย จ้าโดน เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง เอ้ยอุ้ยไม่ใช่ไฟฟ้า อ้าวเชื่อมมาเพิ่ม เฮ้ยมัน อ๋อไม่โอเค เรื่องอะไรอ่ะ เมือง โอ้นี่นะครับการแปลที่สุดยอดของเขาเนี่ย ระเบิดเลย ชิบหาย โอ้โห เฮนรี่ผู้มี IQ ฉลาด แต่โง่ กดตีกดโอ้นึกว่าโฆษณาแล้วเก้าอี้ อู้ซ้ายขวาลายซ้ายดีหรือจะเป็นขวาลายซ้ายอับปีกันแน่ อ้าวเชียร์ลูก เรียบร้อยโอ้ลูกซองใช่ไหม มันย่อง หูครบหู โอเคนะครับทุกคนครับหูเกือบแตกอ่ะโอเคยกเลิกโอเคจะได้ไม่กีดกันนะครับโอเค เอ้ยแกเป็นขวาลายซ้ายอัปปีไปได้แม่งเอ้ย ไป ทีบไม่นั่นแหละโอ้นึกว่ามันจะโง่ไปตรงช่องหลุมเท่าไหร่ ตอนนั้นอ่อนๆมันก็ต้องถีบได้เซ่ จะแพ้ เป่าสบาย อ๋อ เอามาแป๊บเดียวมึงยังแปลอยู่เนี่ยอ๋อ บัตรซบ ไม่โอ้นึกว่าโฆษณาแบบเก็บ โถสุขภัณฑ์ what the fuck เชือก สลิง โดนอะไรหรือเปล่าไม่โดนอ้าว กะแล้วมันจะมามุกนี้ อ๋อไม่ตายด้วย เย้ อ้าวชิ หูครับหูลิขสิทธิ์ด้วยลิขสิทธิ์ด้วย ยังไม่หยุดนี่ผมนี่จะแบบ จะปิดเน็ตเลย จะไม่โฆษณาก่อนโอ้ยหูก็แตก เกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากนะครับแต่เขาเพิ่งเอามารีเมคเนาะแต่อันนี้ไม่ได้รีเมคนะรีเมคในคอมครับ เหนือนี้ก็รีเมคด้วยภาษาไทยใช่รีเมค เมื่อก่อนมันมีภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยเนาะโอเคครับไปร่มชูชีพ มันก็เขียนว่าร่มชูชีพถ้ามึงเป็นกระเป๋าเดินดาวกูจะด่าให้ โอ้โห เสียว อ๋อ เอาลงมาไม่ตาย กระทะตก เชี่ยเอ้ย ฉันคิดว่านั่นเป็นเพียงกระเป๋าสเป้สะพายหลังแต่มึงเขียนว่ากระเป๋าเนี่ยมึงเขียนว่าร่มชูชีพโอ้ให้ตายเถอะ ปิ๊บโอ้ย เสียงมึงอุบาท ไป ลงไปอีกลงไปลงไปอีกลงไป โอ้กูอย่าถึงแม่งเลย วิ่งโอ้โหเสียงโคตรดังเลยหนูจะ ไม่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 ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ไม่ ตัดออก โอเคกลับมาแล้วนะครับ คุณบรรลุ7ล้มเหลว7ของพวกเขาไม่สำคัญ แปลทุเรศมากครับโอเคไป จุดเริ่มต้น เครื่องดื่ม NRG ไม่ใช่ MRE นะ โอ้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  โยนสวาลูโดอ้าวจริงด้วยสวาลูโดใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามึงหยุดหายใจด้วยไม่ใช่โดมึงหยุดหายใจด้วยมึงจะเดินได้ยังไงล่ะ ถังขยะ อ้าวเรียบร้อย ไก่ แล้วก็ดู ยังไม่ทันได้กินก็โดนแย่งซะแล้วน่าสงสารจริง มาแล้วพ่อผมก็มาแล้วเหมือนกันอ้าวชิบอ๋อ ผลข้างเคียงรวมถึง คลื่นไส้ปวดหัวหัวใจเต้นเร็ว และความเป็นไปได้ของโรคเลือดสมองและหัวใจวาย วายตายแล้ว <coughs> การโอนใช่ที่ teleport เหรอวะ โอ้ใช่ที่ teleport นี่ผมเคยใช้อยู่นะเมื่อก่อนจำได้จำอันนี้ได้ดีด้วยกูตาย มึงจะยิ้มอีก คุณ อาลิกสิทธิ์ไม่เกียดตัดแล้วแม่ง คุณแค่ดูเหมือนจะไม่ติดเรื่องนั้นใช่ไหมจะบ้าหรือตายนะเนี่ย จะรวดจะรวยหัวรวดโอ้มัน โอ้ เพื่อนซี เด็บมึงอะ จะบ้า โทรศัพท์มือถือไปโทรศัพท์มือถือตูด โอ้ ทนายความใครวะ โอ้ยหูโกอ๋อพิมพ์เบาๆก็ได้อ๋อ โอ้ยตอกก็ดัง ไม่มีแปลซับด้วยโอเค น่าจะกำลังตัดสินศาลอยู่นะ
Eventually decided to throw the bag in with the others. But we didn't know there was someone hiding in there. Objection!
โอ้โหมึงจะคัดค้านอะไรเสียงดังขนาดนั้
In order to break into the bank.
น
Is that correct?
เขาไม่ได้ตั้งใจจะปล้นธนาคารหรือเปล่ามีคำว่าแบงค์ด้วย
Not obvious. Is it really that obvious?
ฮะ
I have proof that the defendant didn't hide the in that bag.
สรุปแล้วติดคุก เพราะว่าธนาคาร เหรอ ปล้นธนาคารใช่ไหม
Well then,
ประมาณ นั้น
what are you waiting for? Present this evidence already.
อ้าว อะไรอ่ะ ปล้นธนาคารก็ต้องมีถุงเงินใช่ไหม กระเป๋าจำเลยซ่อนตัวเพื่อแอบเข้าไปในธนาคารปมผูกด้านนอกของว่าปมผูก ไม่รู้ว่า ใกล้ธนาคารเนี่ยนี่ว่าของจำเลย ไม่รู้ <laughs> ไม่เกี่ยวเอาไปไกลไม่เอากูรู้เลยถ้าเรื่องมันบาดศพแน่นอน วิดีโอโอ้ยวิดีโออะไรครับจะเปิดมาเป็นพรหับจิได้ให้นั่นมันเว็บ อุบาทตัดออกตัดออกตัดออกนะเราเชื่อใจนายนะคนตัดต่อกูนี่แหละคนตัดต่อขี้เกียจเว้ยไม่ตัด ถูก เราชอบเงินเราจะเอาถุง มีอะไรที่มันตัดสินแบบนี้วะแต่ใช้อะ จะใช้ถุงเงินนะเฮ้ย กระเป๋าปลอมตัวโอ๊ย
Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me.
เย็น
If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag?
โอ้ยเชี่ย โอ้ยถุงเงิน
What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it?
ไม่ไปเล่นไอ้ เกมอันนั้นนะไอ้ที่ไขนักสืบอะไอ้
It's simple.
อะไรนะ
What are you saying?
ไอ้นี่เครื่องกาลเวลามันย้อนไป ข้างหลังเพื่อไปหยุดผู้ก่อการร้ายสร้างไอ้
Hiding that bag at all.
แล้ว
By this very witness!
หยุดผู้ก่อการร้ายสร้าง
What?
แล้วมันแบบ
As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating.
เครื่องมันพังอะเครื่อง ย้อนเวลาฟังมันไป หาด็อกเตอร์
While it was in the bag, he was unconscious.
เจมส์ด็อกเตอร์เจอะไรสักอย่างอะ
This
เราตัวละครเราเป็นผู้หญิงเสียงทองอะ
is absurd.
จำไม่ได้อะจำไม่ได้ความจำ
The witness disposed of the body.
สั้น
He left the defendant's bag knowing he'd drive by on the way back to the bank.
แม่
When the witness and his partner passed the bag,
แบงอย่า แบงแบงแบง แบงแบงอะไรนักหนา
he convinced his partner to throw the bag in with the others.
วะ โอ้
Why would he do that?
โอ้โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
Why, to dispose of the body, of course. There are millions of bags of money in that bank, and the witness knew it would take a long time before the victim was found.
โอ้ปะเดี๋ยวนะ
But unfortunately for the witness,
ทนายโคตร เก่งเลย
the victim woke up and tried to escape from that tomb.
อ๋อเขาออกมาจาก ถุงแล้วเขาดูดีใจ
He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. It's come back to haunt him now.
โอ้เจโต ไม่เป็นไปไม่ได้อะเฮ้ยไม่จริง เฮ้ย บางอันผมอาจจะพลาดนักบทนะทุกคน
Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict.
จะตัดสินด้วยเหรอ
I find the defendant, Henry Stickmin,
อันนี้สติ๊กแมนไม่ผิด เชโดเดี๋ยวอีเซสกา ซ่อนแอบเฮ้ย ดูพลังด้วยนะโอเค เยี่ยม ไอ้กิ้วไปปล้นธนาคารต่อ นี่นะครับจิตใต้สำนึกของคนแม่ เจาะ ครับ ครับผมรู้แล้ว
เรียกตั้งนานทำไมไม่ได้ยิน
โอ้ยเจ็บหัวจังโอ้ยตัดออกตัด ตัดไปหมด ตัด
คำสั่งปิดบท
ครับ ได้อะไรมา
ได้หมูย่างมา
โอ้ครับ
ข้าวเหนียวหมูย่าง
ตัดออกตัด จะพยายามตัดแล้วนะ ตัดนะตัดเถอะนะ เครื่องดนตรีทึบแสง โอ้ย เพียงเลื่อนแถบสีน้ำเงินไปทางขวาและคุณจะกลายเป็น ที่ทึบแสง ต้องการไม่เพียงแค่นั้นแต่คุณยังรับความโปร่งแสงได้มากขึ้น จนจะง่ายสำหรับผู้วัตถุเป็นของแข็ง โอ้โอ้ดีแฮะ เลื่อน โอ้ เข้าไปโอ้ยหูหูหู หู หู ร้องไม่แฉลง แฉลงแฉลงแฉลง ตุ้งตุ้งตุ้ง อ้าว AK เหี้ยละ AK47 ไม่ใช่ AK74 ไม่ใช่ AK84 88หรือ94นี่แหละเฮ้ยหลบได้อ่ะเฮ้ยกดซ้าย เฮ้ยซ้ายขวาร้ายซ้ายดีอ่ะ ขำกิ้งแอ้งอิงทะเลาะกัน What the fuck อะไรวะเนี่ย14 10ครับทุกคนครับทุกคนเฮ้ย ขอตอนนี้จบก่อน ไม่นะแต่ตอนวิ่งเลยมาเลยครับทุกคนนี่สีนี้ไป เวลาไม่ เดี๋ยวไปเทคต่อไปเลยกันนะ